เอาเปิดประตูให้น้องหน่อย เปิดประตูให้น้องก่อน ขวัญมา เปิดให้น้องน้องจะออกไปลูก ไปแล้วไปแล้วตา ตาพี่จุนจุนไปแล้วนะ อืม เหรอ แม่ถ่ายน้องอยู่เอาตัวไปยืนตรงโน้นวิ่งกับน้องไป ตัวไปยืนอยู่กับน้องไป แล้วชนน้อง
เกี่ยว ว่าดีไม่เกี่ยว เกี่ยว คนเดียวเกี่ยว คนเดียว เอ็มจีละเกี่ยวเอ็มจีละ เก็บไปเบิ่งสุดทางไม่ท่าไหมท่าไหมมีแองเกอร์แต่ว่าไทยเราก็ลูกแม่ใส่เอาตัวนี้
จะไปวุ่นวายอะไรหลังทีวีออกมา
นี่แม่ที่อ่านไล่ตาบุญมันบ่หาตาบุญบ่มีได้ของแม่ แม่กดเพื่อนเราก็บ่มีคือเก่า
ไม่อยู่หันล่ะ
นี่เพื่อนสามสิบเจ็ดเลย
มักเบียร์มักซี่
มีแต่บ่มีพยาบุญเลย
อีหยัง
ของกูต้องเบิ่ง
ใส่เดี๋ยวสิมีพยาบุญ
มันบ่มีเลยนี่
อืม นี่ มามึงตีว่ามึง
ไอ้ปอนเอาชุดเอาอันนี้ละ เอาชุดเอาชุดนี้ละลงมัน
ก็นี่เดี๋ยวพ่อบุญเนี่ย
ไอ้มันอะไรมันกดใส่
นี่เดี๋ยว
บุญหาบ่มี
นี่เดี๋ยว ต้องหาเราไป
บ่ได้โทรหาเรากูสิว่ามันซื่อๆวิ
นี่เดี๋ยว
อันนี้กูอยากอยู่
ก็นี่แหละพ่อบุญอันนี้แหละเป็นพ่อบุญทั่วหาเพิ่น
โอ้ยกูว่าสิเบิ่งอันอันกลุ่มร้านตาบุญก็สิอ่านไล่นำดอก บ่หาบ่มี นี่ กูหาอะไรหยังแต่เราก็บ่
มาสิเขียนให้สิบอกก่อนนะมามาสิเขียนก่อนนะ แม่มา มามาเทียบเรียบมาเล่นน้ำยาเขียนเขียน น้องสิบอก
นี่ดิ ไล่น้องมีอยู่
นี่ละ เห็นบ่ ว่าเขียนหาเขา
หืม
เขาเขียนหาเขาเนาะ
ช่างซ่อมค่ะ ช่างซ่อมทีวี ตอนนี้เราก็ ถอดปลั๊กออกหมดแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
อุ้ยเป็นเด็กหนูเขียนบ่ทัน
ว่ามันก็เป็นอาชีพเกียบ
มันเขียนหลายเที่ยแล้ว
เกียบ
มันติดออกมาแม่พัดลม
เป็นภาษา มันเป็นภาษาอหย่างว่าภาษา ภาษาตัวเองเออ
ชอบมากเลยค่ะ มุมนี้ ไม่รู้เป็นอะไร อืม
นี่มันแง่เนาะแง่มัน
ทั้งพี่ทั้งน้อง เอาแนวบี <laughs> ซ่อมทีวี เสียบตูดทีวี เอาเสียบลงไป แย่ไป ว่านั่งแล้วปวดขานั่งอ่ะ ช่างซ่อมทีวี อู้ยใส่หัว